สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้ในวันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับผมมื้อนี้นะครับจะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับเริ่มเป็นอิเล็กโทรนนะครับของ เป็นรุ่น Yamaha นะครับ Yamaha PSR E403 นะครับเป็นซีรีส์ E นะครับ 403 ตัวนี้ลงจังหวะในเครื่องนะครับลงไว้จังหวะในเครื่องประมาณ จาก20 จังหวะพุ่นละนะครับแต่ว่ามันจะไม่ดึงออกมาใส่ได้ครั้งละ1จังหวะนะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่คุณพ่อคำสิงห์นะครับคุณพ่อคำสิงห์อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับคุณพ่อคำสิงห์อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ครูเที่ยงขายไปในราคา 6,900 บาทนะครับผมเบิ่งเอานะครับสภาพ นะครับ ตัวนี้จะมี pitch bend นะครับผม ตัวนี้มีปุ่ม blank นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งส่วนหลักๆเนาะนะครับ ตัวนี้มี pitch bend นะครับ เอาไว้โยกเสียงนะครับ ตัวไหลเสียงนี่นะครับตัวนี้นะครับผมมีตัวที่มี assign นะครับ สามารถปรับมี knob ตัวนี้ปรับเสียงได้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เขาสามารถแบบว่าปรับเสียงขึ้นปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเขาสิปรับเป็นเอฟเฟกต์เข้ามา assign ที่2เห็นไหมครับนี่สามารถปรับได้เลยครับ หรือเขาจะใส่เป็นเสียงพิณ ครับสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ อันนี้คือมันดีตามนี่นะครับ assign เท้ากดนี่ครับเบื้องเลขตัวนี้ครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3นะครับ3เป็น EQ นะครับ3เป็น EG นะครับผมเป็นอันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ Style Filter นะครับ Style Tempo นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถปรับลองเล่นได้นะครับผมนี่ในปุ่ม knob นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ Volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นควบคุมกลองนะครับ Accom นะครับ ตัวนี้ครูเที่ยงลงไว้นะครับ เป็นจังหวะที่เล่นไปเมื่อกี้เป็นจังหวะหมอลำนะครับผม ตัวนี้จะลงได้แค่ดึงมาใช้ทีละหนึ่งจังหวะนะครับว่าง่ายๆก็คือตัวนี้จะคล้ายๆกันกับ PSR 350นะครับคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้บ่ต้องใส่แผ่นดิสนะครับ เอาลงไว้ในความจำเครื่องนะครับ ผมไว้ในความจำเครื่อง อันนี้ปุ่มอันนี้ Accom นะครับ อันนี้ปิดเปิด อันนี้เป็น scene start scene start scene stop นะครับนี่ข้างๆกันนะครับ scene start ก็คือกดปุ๊บขึ้นมานะครับ แต่ scene stop กดปล่อยอันนี้คือ scene stop นะครับ แต่ scene start คือกดปุ๊บมันจะมาพร้อมเขากดนะครับเดี๋ยวมานะครับ อันนี้คือถ้าเขาบ่อยากมาอยู่เท่ากับกดแต่ scene start อันเดียวปล่อยเล่นนะครับ อันนี้ ending intro อันนี้ solo นะครับโซโล่สิเป็นโซโล่ปุ่มเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีโซโล่ปุ่มเดียวหมายถึงว่า A กับ B สลับไปสลับมา ถ้าเขาเล่น A อยู่เนี่ยเขาอยากให้มันมา A เขาโซโล่สองเทือมันก็จะกลับมา A นะครับ แต่โซโล่ทีเดียวไป B นะครับ มันก็จะไปอีกจังหวะหนึ่งนะครับผม อันนี้ tempo นะครับ ความช้าเร็วปรับตรงนี้นะครับ กดตรงนี้137นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม touch on off นะครับ harmony dual split นะครับ dual ก็คือมันจะมีสองเสียงเกิดขึ้นนะครับ harmony ก็เป็นการผสมเสียงนะครับ แล้วก็ touch ก็คืออันนี้คือถ้าเขากดเนี่ยมันจะเบาหนักเบาได้ นะครับแล้วก็ demo นี้ในเครื่องนะครับบ่ค่อยได้ใส่นะครับ เขาจะได้ใส่กันแล้วคือปุ่มฟังก์ชันนี่ครับ ปุ่มฟังก์ชันนี่คือได้ใส่หลักนะครับอันนี้ song อันนี้ในเครื่องนะครับ song ในเครื่องเพลงในเครื่องนะครับแล้วก็สไตล์นะครับ สไตล์ที่คุณยังลงไว้มันจะอยู่156นะครับเวลาเขาอยากเบิ่งเขาก็มากดตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นหมอลำนะครับนี่มันจะอยู่156มันจะมีแค่จังหวะเดียวนะครับ ถ้าเอาสิลงเดี๋ยวคุณยังสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับผมเอาไปทีละจังหวะเนาะ ตัวนี้จะเป็น metronome นะครับ metronome ตัวนี้จะเป็น grand piano เขากดปั๊บเนี่ยมันจะมา grand piano ทั้งเบิด นะครับเดี๋ยวทดสอบริมให้เบิ่งนะครับ ผมทดสอบริมทุกริมว่า ตัวนี้ริม ยังดีนะครับริมยัง สีเดิมๆนะครับตัวนี้ นะครับผม อันนี้คือปุ่มนี่ครับปุ่มเปียโนเขากดปุ๊บมันจะมาเปียโนเลยถ้าเขากดเทียนึงเขากะ มันจะเป็นเปียโนครับถ้าเขาจากมากปุ๊บเขาก็มากดตัวนี้นะครับเพราะคุณยัง save ไว้ มาแล้ว นี่ถ้ามันเขาไปกดเอียงแบบปุ๊บเขามากดตรงนี้ได้เลยครับ นะมันจะมีทั้งหมด8แบงค์นะครับนี่กด memory นะครับนี่ memory กับแบงค์นี่ปุ่มเดียวกันนะครับถ้าเขากดเทียเดียวมันจะเป็น blank นี่ blank 1เขา2 3 4 5 6 7 8มันก็จะกลับมาเริ่มใหม่นะครับหรือเขาจะใส่ปุ่มบวกลบก็ได้ก็แล้วแต่เขานะครับนี่ แบงค์นี่แล้วแต่เขาจะกดปุ่มบวกลบก็ได้หรือสิหมุนหาก็ได้นะครับตอนนี้อันนี้อยู่แบงค์ที่1นะครับ แต่ละแบงค์จะมีอยู่2 digit ก็คือ2เลขนะครับ แบงค์ที่1ปุ่มที่1เป็นออร์แกน ปุ่มที่2เป็นเสียงกีตาร์หรือเสียงพิณนะครับคุณยังแต่งไว้นะครับนี่ ที่นี่แบงค์ที่2เขาก็กด แบงค์แล้วก็หมุนไปเลข2เขาก็กดเลข1อันนี้คือเลข1ของแบงค์ที่2นะครับ เสียงแซก เสียงที่2เสียงโหวตนะครับอันนี้คือว่าสังเกตเวลาคุณยังเล่นมันจังหวะมันจะบอกกระโดดไปกระโดดมานะครับแต่ถ้าเขาโหลดจังหวะใหม่นะครับเดี๋ยวที่มา สาธิตวิธีโหลดนะครับอันนี้ปรับเสียงก่อนนะครับ อันนี้เสียง จังหวะตรงนี้เสียงปุ่มล่างนะครับนี่ voice นี่คือเสียง นะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับตัวนี้จะเป็นคุ้ม sound MIDI นะครับบ่เกี่ยวกันกับเฮาเล่นจังหวะ นะครับผมด้านบน นะครับด้านบนก็จะ เดี๋ยวเบิ้งนะครับ ด้านบนรุ่นนี้จะมีปุ่มอาจจะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นเสียบหูฟังหรือว่าเสียบออกลำโพงนี่คุณยังเสียบใส่แจ็คตัวนี้ นะครับเวลาใส่แจ็คนี่ แนะนำว่าให้เป็นแจ็คแบบนี้นะครับเด้อ นะครับที่ก็จังอันเดี๋ยวเด้อครับ มันของซ้ายกัน แจ็คนะครับแนะนำว่าให้เป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นใส่คีย์บอร์ดที่มีหูเดียวของสีนะครับ รู phone หรือ output แบบช่องเดียวแบบนี้ แนะนำว่าให้ใส่แจ็คแบบนี้นะครับแจ็คที่มีแจ็ค6.5 แจ็ค phone เนี่ยแหละแต่ว่าให้มี2ขีดนะครับมันจะเป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ pedal นะครับเสียบเวลาเขาเล่นเปียโนเสียบเขาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ช่องต่อ USB เข้าคอมพิวเตอร์นะครับลงจังหวะผ่านช่องนี้นะครับ บ่ได้ลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับบ่ได้ลงผ่านยุช่องแฟลชไดรฟ์คือจังรุ่น E 473 463 453เนี่ยสิใส่ช่อง อันนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้สิเป็นโฮสต์ USB แบบนี้ต่อเข้า ลงผ่านโปรแกรมว่าง่ายๆนะครับตอนนี้ครูเที่ยงลงมาให้แล้ว เดี๋ยวก็จะลดกล่องลงมาให้ต่ำๆ โอเคครับผมขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเลือกจังหวะมาใส่ได้ป่ะนี่ นะครับเลือกจังหวะมาใส่นะสมมติว่าตอนนี้คุณยังเล่นหมอลำอยู่นะครับเดี๋ยวเด้อลืมเปิด ตอนนี้คือเล่นหมอลำอยู่แม่นบ่ครับจังหวะหมอลำตอนนี้นะครับนี่สไตล์นี่ครับจังหวะหมอลำ นะครับวิธีเขาจะเอามาใส่จังหวะอื่นสมมติว่าจะเอาจังหวะช้าๆนะครับ เข้ามาฟังก์ชันนะครับ เข้ามาฟังก์ชันกดปุ๊บ มันจะอยู่ style volume หรืออยู่ในกระซังนะครับ อันนี้ style volume นี่คือเขาต้องการปรับเสียงของกลองให้มันดังแห้งขึ้นนอกกับหมุนขึ้นได้นะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ที่70เขาก็เลื่อนตัวนี้ครับ แคตโตโลจีนะครับ <laughs> แคตเตอรี่นี่แหละครับนะครับเอาเลื่อนตัวนี้นะครับนี่ครับกดขึ้นแล้วกดลงก็ได้ครับกดไปเรื่อยๆครับ เราจะหาคำว่า S R นี่ครับหาคำนี้นะครับ เห็นชัดเจนไหมครับเดี๋ยวโหลดเดี๋ยว ลงมาหน่อยนึงครับ เอาไหมครับ เขาจะหาคำว่า นี่ นะครับ S F F โหลดนะครับเมื่อเขากดมา S F F โหลดปุ๊บ มันจะเข้ามาจังหวะที่ครูเที่ยงเซฟไว้ในเครื่องนะครับ นี่สมมติว่าเขาจะเอา3ชาติป่ะครับนี่เขาได้นี่ไทยชาตินี่คือ3ชาติครับ เขาได้ปั๊บเขาสิโหลดลงเครื่องแม่นป่ะครับ เขาใส่วิธีการกดตรงนี้ครับนี่ เลข0เนี่ยครับรีเซ็ตตรงนี้นะครับนี่ขวามือเห็นป่ะครับ กดปั๊บ นี่ไม่ถามว่าโหลดโอเคเขากะกด yes ก็คือบวกครับลองหันว่ากดเลข0มาครับนี่กด yes เนี่ยครับขึ้น loading ครับเนี่ยขึ้น loading แสดงว่าตอนนี้กำลังเอาข้อมูลจากในเครื่องเพื่อที่จะดึงออกมา ใช้นะครับตรงนี้เขากำลังรอนะครับถ้าคำว่า loading อยู่แสดงว่าเขาต้องรอนะครับ เราต้องรอเพื่อที่จะให้ จังหวะมันดึงเข้ามา พร้อมเล่นนะครับนี่ถ้าขึ้น complete เรียบร้อยครับลองเล่นเบิ้งครับ นี่เอาลองเล่นเบิ้ง เห็นป่ะครับนี่ เป็นช้าๆแล้วครับ เฮาสิปรับเป็นเสียงออร์แกนเฮาก็เข้ามา Memory มาแบ่งเฮาก็หมุนขึ้นไปที่แบ่งที่1เฮาก็เล่น สังเกตว่า จังหวะสามช่าเนี่ยครับมันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าความเร็วมันจะเท่ากันนะครับเพราะมันความเร็วมันจะซ้ำกันกับจังหวะหมอลำที่เล่นมาหันนะครับที่นี่ ถ้าเขาโหลดจังหวะที่ซ่าก็หนีหรือว่าจังหวะโบลิโลอ่ะสมมติว่าสิโหลดโบลิโลนะครับกดเข้ามาฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับถ้าเขาสิโหลดเขาต้องเข้ามาใช้ ฟังก์ชันทุกเทือนะครับ เขาก็หมุนหาครับถ้าเขาจะเสียคำว่าโบลิโลเนาะหาโบลิโล เอาโบลิโลนี่แล้วกันนะครับคุณสิโหลดโบลิโลนี่นะครับเนาะ เขามากดมองเก้านะครับมากดเลข ถูกศูนย์เหมือนเดิมโอเคนะครับ loading นะครับความอันนี้จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับความจำของขึ้นอยู่กับขนาดของจังหวะนะครับถ้าขนาดที่ มีขนาดที่ ใหญ่มากนะครับมันก็ใช้เวลาโหลด โดนนะครับ รอจะเข้าครับ ประมาณจาก10 วินะครับประมาณนะครับโดยประมาณ เรียบร้อยครับผมสังเกตว่าถ้าเราเล่น มันจะเร็วไหมครับ ครูเที่ยงก็เลยเอามาใส่ไว้ที่แบงค์ที่3กับแบงค์ที่4นะครับนี่แบงค์ที่3กับแบงค์ที่4ครูเที่ยงสิเฮ็ดเป็นจังหวะช้านะครับเพราะเมื่อเขามาแบงค์ที่3ปุ๊บเขากด เห็นไหมครับ มันก็จะซ่าลงนะครับจังหวะก็จะซ่าเขาเปลี่ยนได้ หรือแบงค์ที่4เห็นไหมครับจังหวะมันจะบ่กระโดดเพราะว่าครูเที่ยงตั้งจังหวะไว้พอดีแล้วกับแบงค์ที่3แบงค์ที่3กับแบงค์ที่4จะใช้เป็นความ ใช้เพลงเร็วใช้เป็นเพลงช้านะครับว่าผิดนะครับ ที่นี่มันจะมีจังหวะบางจังหวะนะครับเช่นเฮาสิใส่จังหวะภูไทยสมมติว่าเฮาโหลดภูไทยนะครับเฮาสิเอาจังหวะภูไทย เฮาหมุนหาภูไทยครับหาคำว่าภูไทย เมื่อได้ภูไทยแล้วนะครับเฮาก็มาโหลดเบิ่ง ลองเบิ่งจังหวะภูไทยนะครับถ้าจังหวะภูไทยนี่ความเร็วนี่ ถ้าเขาเอาเป็นซ้ำโบลิโลมันจะสิซ่าเกินไปนะครับถ้าเขาเอาไปเอาซ้ำจังหวะหมอลำมันก็จะเร็วนะครับนี่ มาแล้ว นะครับมันจะซ่าเกินไปไหมครับ ที่นี่คุณอย่างสิตั้งไว้ที่แบงค์ที่5นะครับปรับความเร็ว ผู้ไทยคุณอย่างสิเอาไว้มาจาก90นะครับที่นี่คุณยังจะเอาไปที่แบงค์ที่5แบงค์ที่5นะครับ กด save ครับกด memory ค้างไว้แล้วก็กดเลข1นี่มาแล้วครับ นี่ writing ก็คือกำลังบันทึกลงไปนะครับแบงค์ที่5สิเป็นจังหวะผู้ไทยนะครับ ที่นี่สมมติว่าครูเที่ยงสิเซฟเมื่อกี้ได้ปุ่มที่ 1 เป็นจังหวะเป็นเสียงพิณเสียงกีตาร์นะครับ เสียงที่2ครูเที่ยงจะเอาเป็นเสียงปี่ผู้ไทยครูเที่ยงก็มาไว้นะครับนะ มาไว้แล้วครูเที่ยงก็หมุนหา จะเอาเป็นเสียงคลาริเนตนะครับ คลาริเนตครูเที่ยงจะเอาไว้ปุ่มนี้บัดนี้เอาไว้ปุ่มที่2นะครับเอาไว้ในแบงค์เดียวกันนะครับ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเลข2เนี่ยครูเที่ยงก็จะได้เสียงพิณกับเสียงปี่ผู้ไทยที่อยู่ในแบงค์ที่ 5 เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเฮาโหลดจังหวะผู้ไทยมาให้เฮาเล่นอยู่แบงค์ที่5นะครับ ที่สังเกตว่าเสียงมันแห้งครับ ที่นี่เสียงมันแห้งเขาก็เข้ามาฟังก์ชันครับเขาก็มาเลื่อนหาครับ หาคำว่า M reverb นะครับเขาสิแต่งเสียงเขาเข้ามาคำว่า M นะครับนี่เขาหมุนขึ้น เสียงหน่อยเอาหลายแล้วแต่เขาครับ เสียงมันเบาก็เพิ่ม ก็เซฟไปครับ Memory ลงไป ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขา memory ค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มนั้นไว้นี่คือการเซฟนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ โอเคครับแบงค์ที่5ไหมครับ แบงค์ที่ 5 จะเป็นจังหวะภูไทยนะครับครูเที่ยงใส่แบงค์ที่5เล่นจังหวะภูไทย ที่นี่มันจะมีจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะรำวงนะครับเอากลับมาแบงค์ที่ 1 ก่อนนะครับ กลับมาที่ แบงค์ที่ 1 ก่อนนะครับ ครูเที่ยงสิโหลดจังหวะรำวงนะครับ อันนี้คือเขาต้องเวลาทุกครั้งที่จะมีการ เปลี่ยนเราต้องมีการโหลดนะครับนี่กดฟังก์ชันปุ๊บตัวนี้มันอยู่ M volume ครับเขาต้องหมุนตัวนี้ต้องกดตัวนี้หาครับ หาคำว่า SFF นะครับ นี่ SFF ตัวนี้นะครับเมื่อเขาก็หมุนหาครับหาคำว่าลำวงมาครับ รำวงเอาลำวงลำวงอยู่ใส่ละเขาก็หมุนไปหาเรื่อยๆนะครับนี่ลำวงได้แล้วเขาก็กดคือเก่าครับเลข0เลขบวก ลำวงมันติจังหวะบอซัมมูนะครับเขาต้องตั้งใหม่นะครับ จังหวะลำวงเราต้องตั้งใหม่เพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นมันจะกระโดดไปกระโดดมานะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่180บ่ครับ ครูเที่ยงจะเอาไปไว้ที่แบงค์ที่6นะครับแบงค์ที่6มาแบงค์ที่6นะครับเอาไว้ปุ่มที่1นะครับแบงค์ที่ 6 จะเป็นจังหวะลำวงถ้าเขาเล่นแล้วถ้าเขาโหลดจังหวะลำวงเข้ามาใส่แบงค์ที่ 6 นะครับ ปุ่มที่2ครูเที่ยงจะเอาเป็นเสียงแอคคอร์เดียนนะครับครูเที่ยงก็มาเปลี่ยนเสียง ก็เลื่อนหาแอคคอร์เดียน ได้แล้วครับนี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับเขาก็จะได้จังหวะที่เหมาะกับแต่ละจังหวะได้ความเร็วที่เหมาะกับแต่ละจังหวะ เอาง่ายๆเนาะครับ ถ้าเพลงจังหวะหมอลำนะครับถ้าเป็นจังหวะหมอลำนี่ให้ใส่แบงค์ที่1นะครับแบงค์ที่1แบงค์ที่1แบงค์ที่2นะครับแบงค์ที่1แบงค์ที่2นี่นะครับ แบงค์ที่1กับแบงค์ที่2นะครับ อันนี้คือจังหวะหมอลำนะครับ ถ้าเป็นจังหวะโบลิโลใช้แบงค์ที่3กับแบงค์ที่4นะครับแบงค์ที่3กับแบงค์ที่4นะครับจังหวะโบลิโลนะครับเพลงซ่าบีกินคือกันนะครับ ถ้าจังหวะช้าๆนะครับเขาใส่เป็นแบงค์ที่1กับแบงค์ที่8นะครับแบงค์ที่1กับแบงค์ที่8มันอยู่ติดกันนะครับมันเลื่อนง่ายนะครับเขาเลื่อนกลับมาปุ๊บมันเป็นแบงค์ที่8เพราะแบงค์ที่8กูเรียกสวัสดีโหลดช้าๆนะครับ โหลดช้าๆหาจังหวะช้าๆนะครับ โอเคได้แล้วโหลด ปึ๊บนะครับ เหตุผลที่เอาไว้แบงค์8เพราะว่าแบงค์8กับแบงค์1มันใกล้กันนะครับ แบงค์ที่8กูยังเอาเป็นเสียง brass นะครับกับเสียงแซกไว้น้ำกันในแบงค์ที่8นะครับ มาแล้วครับ อันนี้แบงค์ที่8นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกูยังสิโหลดเป็นจังหวะ ไอ้หมอลำมาไว้ให้ทานะครับเวลาเราไปเล่นปุ๊บเราก็สิได้เล่นจังหวะหมอลำได้เลยนะครับนี่ ครับนี่หมอลำตัวนี้นะครับเราก็กด0ได้จังหวะเท่าสิโหลดเราก็กด0แล้วก็กดบวกนะครับมันก็สิโหลดนะครับ ที่สำคัญคือแบ่งนะครับเราต้องจำให้ได้ว่า แบ่งที่1 1กับ2นี่คือจังหวะหมอลำนะครับแบงค์ที่1กับ8คือชาชาชานะครับแบงค์ที่3 4ก็คือเพลงซ่านะครับโบเลโรนะครับ แบงค์ที่5ก็เป็นภูไทยนะครับแบงค์ที่6เป็นรำวงนะครับนี่แบงค์ที่7เขาก็สามารถแต่งเอานะครับว่าเขาจะเอาเป็นความเร็วเท่าใดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับหมอลำมาแล้วครับ ผู้อยากจะไปที่แบงค์ที่1แบงค์ที่1 นะครับมีแค่นี้นะครับผมในการเล่นนะครับ จังหวะอยู่ที่ฟังก์ชันนะครับโหลดเอาไหมนะครับวิธีโหลดจังหวะคือกดฟังก์ชันนะครับ ถ้ามันอยู่ในอันใดก็สร้างนะครับสิอยู่ใน reverb หรือยังก็ตามเฮาเลื่อนตัวนี้หานะครับ เลื่อนอันทึงกับลางนี่กดหากดไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆ หาคำว่า S F X R F F นะครับ หาตัว S แล้วก็ตัว F 2ตัวนะครับ จำตัวนี้ให้ได้นี่ครับจำตัวนี้ให้ได้นะครับปุ๊บเขาบ่ต้องเห็นยังครับพอแต่ฮอดปุ๊บมันสิเข้ามาหาจังหวะที่อยู่ในเครื่องเฮาทันทีนะครับ นี่ครับมันจะมีอยู่ในนี้ทั้งเบิดนะครับผม โอเคครับผมมาจังหวะนี้กะ คลิปนี้กับผมพอเพียงแค่นี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมเบอร์โทร 0815747015 นะครับ 0815747015 ครับผมขอบคุณครับ